ลื
สวัสดีครับอยู่กับช่องต้นน้ำพัทลุงครับ
ม
วันนี้ผมก็มีโอกาสมาขึ้นสตรีมหยาดกับ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ด
แม่โมครับ 200ลูกเมืองหนาวครับ
ี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควร
ก็ ตอนนี้ขึ้นกับโน้ตบุ๊ก นะครับผมอีกเช่นเคยนะครับ
รั
ก็
กใคร
วันนี้ผมก็มี6 คนครับตอนนี้ขึ้นมีแม่โม
เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ
มี ช่องแสบคูณสองพี่สาวจิ๋ว
เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ
แอปเปิล มีผมแล้วก็พี่ เก่งครับช้ำคือเราแต่เขาเปลี่ยนชื่อนะ
ไม่ได
นี่ก็
้
ตอนนี้ก็
ฉันยอมสองใจพอรักเธอ
ขึ้น stream นะ ก็ดีใจมากครับได้มาช่องนี้ครับผมก็ดีใจมาก นะครับ ก็เก่งมากครับ ตอนนี้แม่โมก็ร้องเพลงนะครับพี่น้องครับ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
มี6 คนครับตอนนี้ขึ้น
ผิดที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจพอรักเธอ จบค่ะอู้ ขอบคุณเสียงปรบมือเกลียวกราวนะคะ
ค่ะ
สุดยอดครับแม่โม
ขอบคุณค่ะ ต่อไปก็น้องจิ๋วนะคะไม่แสบนะไม่แสบบอกว่าไม่แสบไม่เดียวอ่ะพี่จิ๋วจะ
ก็ FC ครับก็ไปจับไม้จับมือแม่โมได้
ต้นน้ำทาแป้งหน่อยเร็ว
เป็นด้วยนะ อะไรนะ
ต้นน้ำทาแป้งหน่อยเร็ว
ไม่เอาแล้วพี่เก่งไปท้าเองไป ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยผมเห็นไหมเดี๋ยวผมเอาลงช่องผมเด้อออกสื่อเนี่ย
อ้าวเบอร์หนึ่งแล้วข้างล่างแล้วทำไมไม่แสบน้ำไม่แสบ
ก็ทั้งหมด6คนครับเพื่อนๆครับตอนนี้ขึ้นมีแม่โมครับมีแม่แสบพี่จิ๋วก็พี่แอปเปิลมีผมแล้วก็พี่เก่งครับก็ มี6คนนะครับก็
เออรักเพื่อนมาก
นะครับก็เยอะนะครับ
แอมมี่อ่ะ
คนดูก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็
อะไรนะพ่อนะพูดแล้วพี่จิ๋มไม่ได้ยินเลย
ถ่ายคลิปอยู่ครับถ่ายคลิปอยู่ครับ
ต้นน้ำถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิป
อ๋อกำลังถ่ายคลิป
ออกสื่อ ครับออกสื่อครับ
ไทยไหน
เนี่ย
ก็ถ่ายคลิปอีกเนี่ยแต่พี่โมไลฟ์สดนี่แหละ
ขอลิขสิทธิ์ถ่ายคลิปครับ
อ้าวเหรอ เออไม่มีลิขสิทธิ์ลูกเอาไปเลย
โยชิสวัสดีครับไม่เจอนานมากเลยโยชิ
อุ้ยน้อง น้องน้องโยชิ น้องโย
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ก็นี่เป็นยอดดูนะครับเป็นคอมเมนต์ผมเอาไว้อ่านนะ
ที่มาให้กำลังใจพี่โมพี่โมเห็นแล้วอะน้องกำลังดูคลิปไปดูตั้งหลายคลิปนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โมจะไปดูคลิปให้น้องนะคะพี่โมมีเวลาแล้วพรุ่งนี้นะคะ
ผมไว้จับว่าเผื่อใครชอบแซวผมครับ อันนี้ผมกดตรงนี้นะครับผมตัวนี้ทุกคน นี่
เตือนด้วยเด้อน้องจิ๋ว
ถ้าเรากดตรงนี้นะมันก็จะไม่เห็นคอมเมนต์ครับเป็น private chat ก็
ขอบคุณ นะพี่โมนะคะน้องชายนะคะที่มาให้กำลังใจพี่โมตลอดเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
จะเป็น เนี่ย นี่ครับอันนี้จะไม่เห็นแชทนะแล้วก็
เนี่ยเห็นไหมพอคนมาเยอะๆมันก็ไม่เยอะเนาะแค่12 เองเนาะจริงๆพอคนมาเยอะอย่างนี้เราอยากมีสัก10ช่องอะไร 10 ไอ้นี่เนาะ 10อะไรนะคะเรียก
ตรงนี้ ก็จะเป็น แชทนะครับผมนี่ 6 คนนะตอนนี้ผมคือนะ ก็จะมี
10 เวทีเอ้ยที่นั่ง
10เก้าอี้เออ10
อากันหลง
ผมเผาแล้วจะไปนอนพี่วุฒิติดขายยาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้แม่โมก็ขึ้นได้1 ชั่วโมงครับเดี๋ยวผมถามแม่โมก่อนกี่ชั่วโมง
ไม่รู้สวัสดีครับเอมมี่สวัสดีครับ อ้าวทำไมปิดไมค์ปิดอะไรกันไปหมดเลยทุกคนหา อาจารย์ร้องเพลงเปล่า
แม่โมกี่ชั่วโมงครับ
ไม่สวัสดี 2 ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวโมก็พอแล้ว
โอเคจัดไปครับเดี๋ยวผมตอนก่อนลงเดี๋ยวผมถ่ายรูปเก็บแคปหน้าจอครับเดี๋ยวผมเอาไปลงในชุมชนครับ
เดี๋ยวจะร้องเพลงนี้ให้ฟังอีกเพลงหนึ่ง แล้วปั้นพร้อมยังได้ได้ลูกได้
ต้นน้ำถ้ามีหน้าพี่มันจะติดลิขสิทธิ์นะ
หายยัง ยังค่ะยังค่ะ
โอ้ยไม่ติดหรอกพี่เก่ง ไม่เห็นอยู่แล้วพี่เก่งหน้ามืดอ่ะ
หายยังพี่กำลังพี่เซ็ตได้อยู่ เดี๋ยวต้องรอทุกคนเปิดหน้ามาก่อนดิ
ถ้าติดหน้าพี่นี่ช่องโดนดับเลยนะ
โอ้โดนตัดเรียบร้อย
ใช่ไม่ให้มาหานะเลยคิดถึงนะครับพี่ก็คิดถึงเหมือนกันเนาะน้องโยเนาะนึกถึงสมัยก่อนน้องโยมาช่วยพี่โมขึ้นตลอดเลย
โอเคเดี๋ยวจบคลิปเท่านี้ครับทุกคนนับความจำเต็มแล้วสวัสดีครับ
เอา
ความจำเต็มแล้วไปแล้วครับ
เอาไม่จบคลิปตอนช้ำคือเราอะเพลงช้ำคือเราอะ
โอ้ไม่ได้พี่เก่งความจำโทรศัพท์มันเต็มผมยังไม่ลบไอ้วิดีโอเลยเพราะว่ามันมีอยู่วิดีโอบาง วิดีโอผมยังตัดไม่เสร็จเลยวิดีโออ่ะ ผมถ่ายคลิปไว้
ปิดไมค์ค่ะปิดไมค์
ไปแล้วครับสวัสดีไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ